วินนี่อ่านเรื่องอะไร วินนี่จะให้แม่อ่านเรื่องอะไร
ถ้าถึงคุณ
ตอนอะไร
ตอนมาเป็นสัตว์ตัวจนอยู่
จอห์นปมยู
ตัวอะไร
นอนหนูไง กอไก่ไง สอเสือไง บอใบไม้ไง ตัวอะไร
ฮะตาจุฬา
หอหีบ
หาให้ยังไง
ตัวอะไร
นาหนู
อืม
กไก่
อืม
สาเสือ
อืม
ปลาใบไม้
เออ
ตาจุฬา
หอหีบค่ะ
หอยน้อยไหมตอนนักสือแล้วก็มาเป็นทัดตอนจะอยู่
จอมโจรยูจะมาขโมยอะไรนะ มาขโมยอะไรนะชี้ดิ อันไหนที่มันจะมาขโมย เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ค่ะ
ผ้าพันคอ
ถ้ามันคอเตพี
เออ ผ้าพันคอเทพี แล้วก็มีเสียงแตกเพ่ง เกิดอะไรขึ้น
นั่นใครตอนจะรู้
จอมโจรยูใช่ไหมเนี่ย
อืม
คนไหนเป็นจอมโจรยูนะ คนนี้ อืม แล้วจอมโจรยูก็เอาผ้าพันคอไปใช่ไหม ขโมยผ้าพันคอไป
แล้วเนี่ย
แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออก
อันนี้
ถอดหน้ากากหัวออกใช่ไหม นี่ไงผ้าพันคอเทพีใช่ไหม ซ่อนตรงนั้นเพราะอะไร
พระมันแอบ
มันแอบตรงนั้นใช่ไหม เพราะมันมีผ้าใช่ไหม
อืม
ผ้าเหมือนเสื้อคลุมมันเลยใช่ไหม
เออ
อ้าวเจอแล้วเจอจอมโจรยูแล้ว แล้วจอมโจรยูก็แอบไปซ่อนอีกตรงไหนอีก
เนี่ย
ตรงไหนนะ จอมโจรยูไปซ่อนตรงไหน ในกล่องใช่ไหม เออ ตาอยู่นี่นี่เอง
แล้วก็ผี
อืม เจอจอมโจรยูในนี้แล้ว จอมโจรยูวิ่งไปอีกไปซ่อนตรงไหนอะ
มีช้างด้วยมีช้าง
เออ ช้าง อันนั้นช้างแมมมอส ไปอยู่ไหนนะ จอมโจรยูอยู่ไหนแล้ว
ช้างแม่มอสไม่ใช่ช้างแม่มอส
เออ นั่นแหละ จอมโจรยูหายไปแล้ว อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เพราะอะไร
ที่
เออ เพราะหัวมันเป็นขี้อย่างนี้เลย
ผมแอบได้
ใช
เพราะมันมีขา
่
มีแขน
<laughs> อ่ะ แล้วจอมโจรยูก็ออกหนีออกมา แล้วจอมโจรยูก็ไปดึง
หางไดโนเสาร์กระดูก
หาง เออ แล้วมันก็หล่นออกมาหมดเลย
มันได้แต่มันได้แตกพัง
เออ พังเลยแล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วหมาได้กินกระดูก
เออ หมาก็กินกระดูก แล้วมันจอมโจรยูก็แอบหนีไปได้เลย
แล้ว
แล้วคราวนี้วินนี่ก็ต้องเดินจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ โอเค ถึงตรงนี้แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วจอมโจรยูก็ เอาไข่ออกมาจากอันนี้ใช่ไหม
ไข่มีขี้ไข่
เออ แล้วไข่นี่มันอยู่ในไหน มันเอาไปใส่อะไรเนี่ย
บุญใด
ปืนใหญ่ใช่ไหม แล้วมันก็ยิงออกมาใช่ไหม เกิดเป็น พลุเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
มีขี้อยู่ข้างในขี้
เออ เต็มไปหมดเลย แล้วมันก็หล่นมาบนหัวใช่ไหม แล้วคราวนี้จอมโจรยูก็เลยแอบหนีมาได้เลย อ้าว ตอนจอมโจรยูตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย จอมโจรยูอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง
มา
แล้วนักสืบหน้าก้นทำยังไงอะ จับจอมโจรยูจับยังไงอะ
เอาที่ตอนจนดูนี่
จอม เออ จอมนักสืบทำอะไร เป่าใช่ไหม
เบาลูกโป่ง
เป่าลูกโป่ง แล้วลูกโป่ง
เบาลูกโป่งตอนจนดู
อ่า เป่าลูกโป่ง แล้วลูกโป่งก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ ลอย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 มาโดนจอมโจรยูเลยใช่ไหม
ใช่
ขึ้นมินี่เกิดอะไรขึ้น จอมโจรยูโดนอะไร
ตด
เออ จอมโจรยูก็เลยร่วงลงมาเลย ใช่ไหม
แล้วพี่หาและ
อืม
พี่
แต่จอมโจรยูก็หนีไปได้ ใช่ไหม
แม่
แต่ทิ้งอะไรไว้
ผ้าพันคอเทพี
เออ ทิ้งผ้าพันคอเทพีไว้ แล้วก็นักสืบหน้าก้นก็เอาผ้าพันคอเทพีไปคืน ถูกไหม
คอคุณใครอ่ะ
อ่า เออ
คุณใคร
เออ เจ้าของพิพิธภัณฑ์ คนไหนนะ คนไหนนะ เออ คนนั้นแหละ